เปลี่ยนขยะให้มันเป็นบุญ เหมือนเปลี่ยนข้าวน้ำโภชนาหารให้มันเป็นของทิพย์ นี่แหละเนี่ยใครว่าขยะเป็นของต่ำการกระทำมันเป็นของสูงเอาของต่ำออกมันของสูงเอาของสกปรกออกมันก็สะอาด เออ เอากวาดกวาด ไม่ได้มันจัดการดีๆ
อาจารย์อะไรมันผมอาจารย์
สองอยู่เขาทำงานหนักเขาเนี่ย ทำแต่งาน
ทำแต่งาน
ทำถนนเข้าวัดนั่นแหละเลยโอ้ย
อ๋อค่ะ
ถนนสวยอะค่ะ
ฮะ
ถนนสวย
ค่ะ
เดี๋ยวตรงนี้ก็จะสวยอีกเนี่ย
จ้ะ
ทางเส้นเนี้ย
ทำไมล่ะคะ
ทำไม เก็บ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  ไอ้มาจะสวยที่เป้าไปยังกระดอกกระเดียมาเก็บเนี่ย บ่แล้วบ่บินบาทเด้ไอ้คุณครู มามาเก็บขยะ ไม่ได้อยากว่ามาเก็บขยะอยากว่าว่ามาเก็บเอาบุญน่ะ ฟังขยะเหมือนของต่ำ แต่ว่ามันมันไม่ใช่เก็บเอาบุญนั่นทำความสะอาด ทำของสกปรกให้มันสะอาดนั่นแหละ เหมือนเราปฏิบัติธรรมอ่ะทำลาย กิเลสคือความสกปรกออกใจมันก็สะอาดเท่านั้นเอง นี่มันเป็น <coughs> นิสัยเป็นกิจวัตร อืมกวาดกวาดเก็บเก็บเก็บ
อาจารย์ค่ะ
อืม
หนูขออนุญาตเอาปุ๋ยคอกมาใส่ต้นไม้เอาปุ๋ย
เอามาสิเอามาใครมีนะเอามาใส่เลย
ค่ะค่ะ อ๋อค่ะค่ะ
ไม่ต้องขออนุญาตหรอกไปขอกับพระพุทธเจ้าไป เออเอาเลยใส่เอาเลย เอาเลยนั่น นี่เต็มอยู่นี่ ออก <coughs> ไม่เสร็จเดี๋ยวไม่ไม่รับบาตรนะ <coughs> รอให้เสร็จซะก่อน เก็บเก็บ นี่คือการสร้างนิสัย ภาษานั้นเขาเรียกว่า ภาษาโลกเขาใช้คำว่าวินัย แต่ทางพระท่านไม่ได้ว่าอย่างนั้นท่านว่าสร้างนิสัย ใส่ใจในสิ่งที่มันเป็นความดี อ๋ออืม ว่าร้องบน